ครับสวัสดี FC ทุกท่านครับยินดีต้อนรับ FC ทุกท่านเข้าสู่ช่องพ่อไสวพารวยครับ FC ครับเมื่อนี้ก็เดินทางมาหาปู่เขียนดินครับ FC ครับซึ่งงวดที่แล้วนี่กับปู่เพิ่นก็อ่า ปู่อ่าเพิ่นมีคนมาถวายผ้าป่าเพิ่นนะครับเนาะแต่ว่าตัวเลขปู่บอกกันว่าบ่ถือปู่ก็เลยว่าโอ้ภูมินี่บ่ซอยบ่ว่าซั่นว่าอืมซุ่มเพิ่นซอยอยู่ครับเพิ่นซอยทั้งยอดผ้าป่าเนาะครับเนาะยอดผ้าป่าเพิ่นยังมีเศษอยู่50ตังค์ก็เลยเข้า5005ของปู่แล้วครับเด้อ FC ครับอ่า อันนี้คือเป็นอันนั้นเอ่อจะเป็นปูเพิ่นฝากไว้เป็นแนวทางเนาะครับเนาะแล้วก็คือ ปูเพิ่นว่าเพิ่นอยากเฮ็ดหัวนะครับ FC ครับหัวบ่ทันแล้วครับ FC เป็นจังปางยังมีแต่ซุ้มประตูครับแต่บ่มีหัวเนาะครับเนาะอ่าบ่มีซุ้มมีซุ้มประตูบ่มีหัวนะครับเด้อยาวด้านหน้านี่ก็บ่มีครับ FC ครับอ่ะก็ FC ก็เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับพ่อไสวพารวยนะครับเด้อกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ครับเนาะ เพื่อสิบ่ได้พลาดข่าวสารใหม่ๆจากทางช่องของพ่อไสวพารวยครับ FC ครับก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเด้อ FC เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเนาะอืมให้วิเคราะห์ดีๆนะครับเนาะก่อนสิลงทุนการลงทุนมีความเสี่ยงครับ FC ครับ ไปเดินทางไป หาปู่คนกำลังถ่ายอยู่คนสิบอกสิบอกให้ฟังเนาะครับเนาะ FC ไปฟังจากปากปู่ครับ FC ครับไปตามพ่อไสวพารวยไปครับ
เลขโทรนี่ตัวนี้
อืม
เขียนลงเลยนะ
โทรแจ้งเขาหน่อย
เทิงเด้อซิมสอง
อืม
ซิม
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะถ่ายรูปไว้ก่อน
ซิมแรกด้วยข้างล่างซิมหนึ่ง
ซิมซิมสองนะครับปู่เนาะ
อืม
ไปใส่ซิมสอง
ครับ
อืม
มาแล้วจะเห็นของเลยสิในวัดมันเป็นเรื่องทางจะเก็บไปขายนะ
ครับผม
อืม
ก็เลยลองมันก็น่าเด้อเสร็จนี่นี่ละ
อืม อืม
อ่ะเอาไปขายดู
อืม
มันสิกล้าว่าน่ะ
ครับ
อืม
มือรุ่นได้สั่งมาความสิไปเอาสั่งทีอยู่พุ่นเช้าเจ้าออกนี้วะนี่ข่อยร่องเจ้าเบิ่งแล้ว
เออ เออ
เอาไปมาเจ้าจิบ่ได้ญาติหยังก็เสร็จแล้ว
เออ
ปีหนึ่ง
ครับ อืม
โง่เขามาได้วันนี้โอ้ยข่อยคิดผิดนั่นละมันแม่นพุ่มบ่เตียนเนี่ยก็ข่อยไว้เจ้าเขาซั่น
อืม อืม
ก็พาอันอยู่ได้วะนั่น
อืมภูมิ
ออกฮ้อนเทิง
ภูมิภูมิอยู่นี่ภูมิแห้งเนาะปูเนาะ
มาเฮ็ดผิดมา
ครับ
แต่ว่าสิว่าใครฮู้จักอยู่เจ้าตัวบ่รู้ออกฮ้อนมันตัวร้อน
ครับครับ
แอดอย่า
ตัวไล่
อืม
ถ่ายติดพระเลยค่ะ ยิ่งมีคนจ้อง โอ้เมื่อกี้ตั้งไว้ปู่เดินมาพอดี ไม่ได้ตั้งใจครับผมไม่ได้ตั้งใจถ่ายนะฮะ ครับ
อืม
FC ไม่ไม่อยากให้ถ่ายติดพระครับผม FC
อืม
อืมนั่นก็
เป็นห่วงครับผม
อืม
คนนั้น
แล้วก็ขอถ่ายลงพื้นถ่ายวิวถ่ายอะไรไปนะครับเนาะ
ครับ อืม อืมยกวิวยกหยังขึ้นไปนำจั่งซั้นล่ะ
ครับ
อืม
คือปู่เนี่ย เลขปู่เนี่ยเข้ามาทุกงวดเลยนะ
อะ
แต่เมื่อกี้เนี่ย คือติดต่อกันไม่ได้
เออเราก็พลาด
ไม่ได้ แล้วมาบ่อยผมมาสามรอบสี่รอบ
เหรอ
เรียกปู่ไม่มีใครมีแต่รองเท้า
เออเอาพุ่นน่ะผมย่างไปเอิ้นพุ่นน่ะปู่
อืม
นั่นน่ะกูเราเผาหลอกนี่หรอก
ย่างอ้อมไป
รองเท้าหลอก
เด้โอ้เห็นรองเท้าอยู่ปู่ไปไสเอิ้นนอนหลับบ่
หลอกซื้อดิ ผู้ใส่อยู่ของบ่ได้ใส่ออกผู้นี่หลอกไว้นำมันนี่
อืม โอ้ครับผม
โอ
อืม
้
แม่นว่าซั่น
ครับผมเห็นแต่รองเท้านะครับปู่
ครับครับผมอืมอืม
พวกขี่ยามาว่ามันคนพาอยู่ตัวหรือบ่ประกล้าศหรอก
อืม อื
ครับ
ม
ก็หลอกไว้ซื้อผู้
ครับผม อืม
จังสิจักเสียนี่เขาเห็นสิตัวว่า
มื้อนั้น
อืม
เนาะมัน
เฮียปั๊มน้ำมันเพิ่นก็มา
อืม
มาฮอดนี่ล่ะ แต่ว่าปู่บ่อยู่พาเพิ่นเข้ามารอบหนึ่งอยู่
ครับ
ปั๊มน้ำมันใส่
นี่ล่ะหน้าบ้านเฮานี่ล่ะ
หน้าซอยนี่หน้าถนนนี่
จ้าเพิ่นก็อยากมาเห็นนะ
อืม
เอ้าพวกเด็กปั๊มก็เห็นดูอยู่
พาเพิ่นมาเอาโชคนำอยู่
อืม
อ๋อ
เด็กปั๊มก็เห็นดู
แต่ว่าอั่นเพิ่นบ่รู้ผู้ผู้เป็นเฒ่าแก่เพิ่นบ่รู้แม่นบ่
อืมเฒ่าแก่
บ่ฮู้ดอกเพราะว่านี่
อืมอืมอืม
เพิ่นบ่เคยมาพาเพิ่นมาอยู่ค่ะเพิ่น
อืมอืม
ว่าว่าสิพามาเอาตู้โค้งสุดท้ายนั่นล่ะ ปู่บ่อยู่มื้อนั้น
โค้งสุดท้ายมันเป็นคันในคันน้ำมันต์เฮียงก็ตายนี่
อ
อืม
อืม
ก็เว้ากับพานำกันอยู่
ืม
ครับ
ผู้พาไปตีใส่อัน07 0โอ้09 08มันบ่แม่นมันเลข 3กับเลข5นี่ซั่น
ครับ อืมครับผม อืมตั้งวิวพี่ทางพี่ดอกป่าอืมอืมอืมอา
ถือว่าไม่ชัดเลย ไม่ค่อยมีคลื่นนะครับ
บ่ค่อยมีคลื่นเนาะ
ครับ อืม
เออนี่นี่ขึ้นมา
ค่ะปู่
ครับ
กำแพงนี่เป็นจั่งใดปู่เริ่มเริ่มเฮ็ดตอนไหน
ก็ พวกกันสร้างไปเฮ็ดนาอยู่มันก็สิบ่ได้มาหลายหรอกบ่จนสิเต็มแล้วล่ะติ
เออ โอ้
ที่
ดินแดง
ครับผม
เขาจองไว้นั่น
เออเพิ่นจองไว้ใกล้แล้วบ่ปู่
จองไปเรื่อยๆ
อืม ครับ
ช่องเท่าใดก็ค่ะปู่
ซองละ3,000ก็บ่ถึงแท้ดอกแต่ส่วน
อืม ก็สิหยับใส่เรื่อยให้มันได้
เออ มาเรื่อยๆนะที่เหลือมาก็เอามาเรื่อยๆ
อืม ครับครับผมอืม
เพราะมันมาถึงพี่เด้
ครับค่าค่าทางหน้านี่ปู่ขึ้น
ทั้งนายรอช่วงหนะช่วงเอานี้แล้วก็มาซั่น
โอ้ เอาทางข้างแล้วก่อน อืมทางหน้าสิเฮ็ดนั่นขึ้นมาออกแบบสิเฮ็ดดีกว่าจักหน่อยเนาะครับเพราะว่าอันเก่าก็สิได้เสริมขึ้นอีก อันเก่าก็พอต่ำๆหนึ่งเต้นก็ข้าม
อันนี้กันไว้เกินทั้งนี่
ครับผม
ทั้งคุณมันเห็นเดี๋ยวเห็นอยู่
อืม
สมมุติจนบ่กันแม่ออกจนบ่กล้ามานอนวัด
ครับ เป็นอย่างครับปู่
เว้ยนอนมื้อเขาพรรษามาตีหนึ่ง
ครับ
อ่า
มาใส่มาเลย
โอ้
โอ้บ่ไหวแล้วข่อยบ่รับผิดชอบเด้อดอก
เออ
บ่ไหวบ่ไหวดอก
อ๋อ
มันป่ามันบ่ขึ้นในบ้าน
ครับ
สิเอื้อนหาไผใส่บัดนี้
อืม
อืม
บัดนี้ก็ โอ้แตก่อนเขาเจ้าก็บ่อยากคือย้านโอ้ยบ่ได้จำนำเด้อปู่
ครับ อืม
บัดนี้เออๆมันอันตราย
บ่แม่นอยู่ดอกมันอันตรายหลายทุกมื้อนี่อืม
กูสิย่างมาใส่กัน
อันตรายหลายบ่ว่าอยู่ไสทุกมื้อเนาะอืม
ยังเว้นคือกันตัวต้นมันสิล่วงไปพุ่นดอก
ติ
ผู้นั้นหนีมันบ่ขอแก่ดอก
โอ้ททางพุ่นก็มีทางเข้าบ่ปู่
ให้ปิดนั่นเด้
โอ้ปิดแล้วรั้วเด้รั้วฮอดรั้วฮอดไสบัดนี้
ไป ห้วยพุ่นล่ะป้านี่
ในป่าพุ่นอยู่อืม
นั่ง
อืมแต่ก็ย่างอ้อมมาคือเก่าเนาะ
ครับ
อืม อืม
งวด งวดนี้ นิมิตเป็นยังไงครับปู่มี FC ถามมาได้ตัวเลขหรือยังนะฮะ
อืม
มันคิดอยากบอกซื่อๆนะมันบ่ทันฝันบ่ใส่ใจ
อืม
อืม
ก็ฝันเนาะว่าเจ้าคิดว่าสิว่าเล่นนั่นนะ
ครับ
ก็สองงวดนี่บ่ได้เล่นคือแต่ก่อน
ครับผม
ก็ซื้อลอตเตอรี่งวดละ8ใบก็งดเลยเศร้าเลยบ่ทันตัวเท่าเดียวเนี่ย
อืม ครับ เอ้า ยังไม่ทันได้ตรวจนะครับปู่
บ่
มันถือรางวัลใหญ่อยู่บ่ปู
พ่อขอสักใบนะพ่อ
อะไร หมดเล่ม
เอามาเอามา A4 A4 เอามาสักผมลืมเอามาอยู่ในรถผู้เฒ่าจม
ยกให้เป็นเล่มเลย
งวดพลาดมากก็อั่นมันก็ถ้ายกโทรไปบอกมือเลขยอดกัน
ครับ
ครับ
ซื้อหาสามไม่แน่ว่าซั่น
โอ้
เอาปู่เดิน ตามเอากล้องตาม
มันบ่ได้ยินเสียงปูครับ
มันไม่ได้ยินเสียงครับปู่
อันถ้ายกว่า บอกคนซื้อแล้วลอตเตอรี่ไว้แน่ว่าติ
บ่ว่าอันซื้อใต้ดินไว้แน่ใต้ดินซ้ายมันเต็มหมดแล้วซั่นดอกถ้าเจ้ายังซื้อบ่ได้จะมาบอกข่อยได้ซั่นดอกข่อยยังหาลองซื้อ
ล่วงลงดิน
ลงลงลงดินปุ๊บเลย
ลอตเตอรี่ล่วงลงดิน
นะ
เอาใต้ดินค่ะ
อืมอืม
อ่า
พ่อใหญ่นี่เราอั่นบ่รับสาย
มันเต็มหาสอง
ครับ
ของเขาไปส่งมันละ
หาสามมันลอตเตอรี่มันอันใดนั่นเนี่ยมันคือเนี่ยเขากด
บ่ได้รับแล้วเนาะบ่รับสาย
ปูฝันยังไงก่อนปู
ฝันจั่งใดค่ะงวดนี้
เอา
อืม
เอาจะว่าฟันต่อ
อืม ครับ
ขึ้นมัก
ขึ้นมาก
ขึ้นมัก
อืม
เอา
เลขชอบ
สามเจ็ดศูนย์
ฮะ
สามเจ็ดศูนย์
สามเจ็ดศูนย์
ขึ้นมักเด้อ
ครับผมขึ้นมาก
อืม
สามเจ็ดศูนย์
ครับอืมแปดหนึ่งหรือแปดสอง
อืม
เสี่ยว
จักแล้ว
เสี่ยวแปดหนึ่งหรือแปดสอง
โอ้จักแล้วปู
เอาตั้งครูเลยค่ะปู่
อืมแล้วแต่ปูนนะครับ
ว่ามันก็ใกล้กันแหละแล้วจะ
เออ
ใกล้กันอืม
ขึ้นเลยโลกใส่เอาเอาแปดสอง
เออ แปดสองนะครับเนาะ
แปดหนึ่งแปดสองรถปู่
แต่จะขึ้นโลกใส่เอา
ครับ
อ่าสักนี่แหละ
อืมขึ้นลงใส่เอาอ่าให้ FC ขึ้นลงใส่เอากลับเอาเนาะปูเนาะ
อ่า
อืม
มันค่อยใกล้ๆมือค่อยมานั่น
อืม ครับผม
อันนี้ผู้หญิงดอกบอกบ่บ่บ่อั่นบอกตามเขาเจ้าบอกเด้
อืม ครับผม
เขาเจ้าบอกกันเจ็ดศูนย์สามมันเด้มันก็ในตัวเดียวกันนะ
ครับผมครับครับ อืมโอ้เพิ่นภูมิเพิ่นบอกเจ็ดศูนย์สามแต่ว่าปูก็เรียกว่าสามเจ็ดศูนย์
เออ
ครับอืม
เอาไปจังซี่
อืมสามเจ็ดศูนย์นี่ก็งามเด้อค่ะปู่
งามงามงาม
อืม
เนาะ
ถึงมันขึ้นมากนำ
ครับทั้งปูขึ้นมากพร้อม
ค่ะ บัดนี้ภูมิย่าเพิ่นบ่มาซูนคิงปู่บ่ค่ะงวดนี้
มันจังได๋ก็สุดนั่นล่ะ มันยังบ่ทัน
อืม
เฮ็ดว่ามันจังคักหลาย2426
อ๋อ
อืม
มันมันเป็นบ่ไกลตัว
ครับผม
เอาผ้าให้เฮายังยากใจเนี่ย เนี่ยล่ะโต
อืม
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 แล้วเห็นคักหลายเนาะเพี้ยนไปเลยนะ
ครับ ๆ อืม เพิ่นให้เป็นตัวเลยติปู่ อั่น ไม่ ย่าเพิ่นน่ะ
ยามให้ก็เป็นตัวก็มียามให้เฮาแปลวก็มี
โอ
อื้
คัน คันเป็นตัวเลยกับแปลเอาอันใด
ม
อั่น เข้าแม่นกว่ากันปู่
สลับกัน
สลับกัน
ลางเที่ยก็ให้เป็นตัวก็เป๊ะก็มีลางเที่ยให้เป็นตัวบ่เป๊ะก็มี
เออ ครับ อืม
ก็คืองวดนั้นว่ากัน17นั่นบอกเขาว่า7หันหัวใส่กันนั่น
อืม ให้ปริศนาก็มี
อ๋อ อืม
ก็แล้วให้อัน
อืม
ไอ้โยมตัวมาแปลให้เนาะแปลบัก
อืม
17 27นั่น
อืม
เพิ่นบ่พากันซื้อไปซื้อแล้วนี่พากันทำแต่บัก77อย่างเดียวอันนี้
อืมเพื่อว่าเจ็ดหันหน้าเข้ากันเนาะ
อืม เออ
ตู้สนใจมานี่ล่ะว่าได้หาพันว่าโอ้ยพวกเจ้าถามไว้นี่นะให้แปลแล้ว
เออ
ค่ะ
มันไปนั่งอยู่เพิ่นเนาะ
ครับ ครับ
ข้อยย่างนี้เดี๋ยวพวกเจ้าไว้ล่ะเรามันได้ยินหรือว่าล่ะ
อืม
เมาเขามาก็ถือเลข17นั่นแหล้วผู้เว้าอยู่
ได้สิบเจ็ด
อืม
พวก7หันหน้ามาหากันว่าซั่น
โอ้พอสมใจถูกเลขตัวนี้
อืม อืม
ไปเว้าสู่คนฟังกันว่า FC ส่งมาให้เอามันสิเอาจังไดซั่นดอก
อ๋อ อืม
แต่ว่า อั่น กำแพงเรานี่ก็ยังหลายเติบเนาะค่ะปู่
อืม
อืม
โอ้ อั่น ย่านี่เป็นย่าพญานาคบ่ปู่
สิคือเอารูปไปเบิ่งล่ะ
อืม
สายนาค
แต่ว่าวัดเราบ่ทันมีพญานาคตั้งอยู่เลยเนาะ
อืม แม่น ๆ ๆ อีหลีอยู่ คัน คันคันเราเฮ็ดขึ้นนี่เราเราคือสิได้อยู่
เออตั้งลงอ่างนี่นี่ ตั้งหน้ากุฏิปู่เลยนี่
อืม ถ้ามี โอ๊ย นั่ง
คือคือ
มันบ่แม่นแหล้วต้องตั้งข้างแหล้ว
ก็เจ้าบ่ได้ลง
ตั้งซั้นแหล้ว
หือ
ตั้ง ตั้งซั้นหรือว่าตั้งหน้ากุฏิไว้เดะ
บ่ ตั้งลงในอ่างน้ำเพิ่น
เอา เอาพญานาคอันนั้นมาใส่ก่อนติ ค่อย ค่อยก่อขึ้นใหญ่ใหญ่นึกว่าสิเฮ็ดใหญ่ใหญ่หั้นแหม
พญานาค โอ้ มันบ่ทันมีงบเหรอคะ
โอ้ย บ่ยากดอก งบ งวดนี้ล่ะ FC เพิ่นโชคหมานเพิ่นสิมาพามาสร้างดอกบ่ยากดอก
เนาะปู่
นี่แหล้ว นี่แหล้ว
เออ
หม้องนี้ล่ะเหมาะพอดีเลยนี่
โอ๊ยคันมีงบก็เฮ็ดองค์ใหญ่ใหญ่เนาะปู่เนาะ
อืม อืม
ปู่เพิ่นถ่ายรูปติดย่าเลยเดะ แปลกเลย
อืม
พอไหวคันเห็นเนาะ
แต่กี้มันอยู่
อืม บ่ทันเห็นเที่ย
เว้าไปก็สิงึด
อืม
ย่านเตียวรูปไม่เบิ่งมันเป็นคำสอนเด้บ่แม่นนี่เด้
โอ
ค่ะถ่ายในขัน
้ครับผม
แต่กี้ก็
น้ำมนต์
อืม
แม่ชีเขาเป็นผู้บอก
อืม ครับ
แม่ชีเป็นผู้ส่ง
โอ้ ครับ
ถ้ามันมีแต่แม่ชีนั่นคนสิบ่ได้เชื่อปานใดแม่นบ่ล่ะ
ครับ
ยามเราส่งนี่มันมามันบ่แม่นน้อยๆว่าอยู่พุ่น
เออ
โอ้ คนไปหลายวัดนั่น
จนได้ได้เฮียนเป็นหลังหมดแล้ว
อืม โอ้โธ
จนเราสิกขึ้นแล้ว
ครับผม
ป๊าด ได้เรือนเป็นหลัง
เรียกว่าว่าปั๊บก็บอกเราไว้แม่นบ่ล่ะเราก็บ่มาซาดิ
อืม อืม
บ่ไปใกล้แต่ปู่จังไดตัวนี้ตัวใดคือนี่เราสมมุติว่า
อืม อืม
ก็พวกกันว่านอนมาไทยในขันน้ำมนต์นั่น
ครับ
โอ้ มาเอาไก่เนาะ
โอ้
พวกว่านอนถึง
ครับ
ส่วนว่านอนเนี่ย
อืม
เอ๊ะแต่ว่าที่โทรมาหาเราไว้ไกลตะกี้
โอ
ครับผม
้ตะกี้เป๊ะๆสามตัวเลย
อืม
ก็บอกเล่าอยู่ถ้าเจ้าสีออกจากกัน
อืม
ผ้าขาวไปแล้วจะมีแนวเป็นไปเรื่อยงั้นนี่ดีเที่ยวไปป่วย.